เวลาห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่าน พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวบอยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางเสียงกบเสียงเขียด อืม โอ้ย ออนซอนบรรยากาศเดะ <sighs> พอใจมากเลย เสียง สับพะลอยแหละลูก ผู้ใดปักกกข้าวสับพะลอยแล้วลูกหลา หือ อืม กล้า กล้าเบิด เบิดกล้า บักดำไปไสวะ คือสิเมือแล้วแหละ กล้าเบิดแล้วบ่ บ่ปากดอกให้พี่น้องฟังเสียงเขียด อ้าว พี่น้อง กล้าเบิด น้องมอส มอส เสียไพ่ขึ้นไปหมัดล็อกกาวะ หึ ทีมโลกากับบ่ไหวแหละ ทีมไทยยังขาดต่อได้อีก อ่ะ เปิดโอกาสให้เปิดเออ
สวัสดีป่าลุงฝากช่องน้องอ้ำในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ
ให้ฝากช่อง พิมพ์เข้าไปว่าน้องอำ พี่น้องเอ้ย ช่องน้องใหม่ ต่อไปก็หลายผู้หลายคนก็สิคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ดอกเนาะ ตอนนี้ยังใหม่ใหม่
สบายดีป่าลุง
แล้วก็เป็นช่องน้องหมวย อืม อิหยัง <laughs> สัว ไผมาช้าน่ะสู้ได้ มันแต่สองไร่พู้ ฮ้วย
มาแต่ก่อนว่าหกโมงเช้าเมื่อหาโมงแลง
อืม
บัดนี้มาตอนเที่ยงดึกเจ็ดโมง
<laughs> ฮ้วย มันก็ต้องอยู่แล้วแหละ
โทษท้าที่มาจ้า
อือ
มามาน้ำหลังหมู่ น้องเมย์มาน้ำหลัง ไม่ได้มากับหมู่พร้อมกัน
คือหนาววะบาดนี้ ป๊าดโต มันเป่งน้ำลงมาจนล้นคันพู้นบ่ฮึ อันนี้ดำมื้อเช้านี้นี่ ฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้อง ฝนสิตกฮอดวันที่สิบสี่ว่าซั้น เหลือแค่นี้แหละ สองไร่ อืม แต่ละปีน่ะเจอผงไร่นี่นะ ดำนาผง หัวโปมือนี่ ออกร้อนเบิดแหละ ปวดแสบปวดร้อน อะก็ <coughs> ท่ามกลางดง ดงกบเขียดฮ้องสนั่น หลังจากที่สะถามอันอีจอยไปแล้วว่า จอยเป็นจั่งใดสู้บ่ มันบอกว่าสู้ค่ะ ม่วน เดี๋ยวจักหน่อยสิไปถามใหม่ มันสิตอบว่าแนวใด <laughs> มันเก่งคือหยังนี่เดะ มาตั้งแต่ตีห้าพู้นมื้อนี้ อื้อ คือมืดแหละ สิแล้วอยู่หาม ป๊าดโต สิเอาให้มันแล้วเลยติ
ปลาลูก
บ่
แล้วทำดีค่ะ
<laughs> แล้วกันมีก้าว่าซั้น บ้านใกล้นะเมือก่อนก็ได้เด้อจ้าเจ้
แล้วให้นี่เจ้าค่ะ
อ้าว นางบอกว่าแล้วไร่นี้นางจั่งสิเมือ
แต่ว่า ยามนี่ก็เวลามันไวแต่มันก็นานค่ำนะขนาดมันยังมืดฝนอยู่นี่เนาะ
ห้าโมงกว่าตอนนี้นะ หากคันแม่นอั่น คันแม่นเห็นตะวันน่ะยังบ่ทัน ยังสูง ตะเว็นยังสูง มันมืดฝนซื่อซื่อ เออ ลืมถามจอย จอย สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
เออ ยังเสียงแข็งอยู่ แสดงว่าสู้อีหลี <laughs>
เป็นไรสิ
สวัสดีพี่น้อง
เป็นแนวใดนี่ ฮะ บ่ ขวัญ
ฮะ
เป็นแนวใด
โอเคอยู่พี่น้องเลย
อือ เพราะว่ารู้ตัวดีว่ามาช้ากว่าหมู่
แม่นเมื่อนี้มาสวยพี่น้องเลยสิบสองโมงจะมา
ฮะ
สิบสองโมงจะได้มาพี่น้องเลย
โถ เป็นเที่ยง อือ
น้ำเศร้า
สาวอ่ะพาพากันตั้งเต้ากันเลยมาช่วย
<laughs> พากันซ้ำเช้าจั่งได้มาช่วย เบิ่งดูนางนี่ก็เสื้อน่ะเปื้อนเบิด สิว่าแนวซะ เบิ่งดูพุงก็พุง เอเล่ยังแขนนะ คือแขนเบิดละ
เนี่ย
หญ้าหั้นแหละ โอ้ ย้านมืดอยู่เด้อไร่นี่ ไว้ดำมื้ออื่นเป็นหยังเฮ้ย เนาะ แล้วไร่นี้แล้วขึ้นเนาะ
จ้ามันก็บ่พอจ้า
บ่ มันพออยู่เขาลกนั่น พอไร่นั่นน่ะ
โลกเก่าแล้วมันก็
โอ้ย เบิดแล้วแถวโซนนี่บัดนี้ ฮอดพู้น กึกเหลือแต่ตะกร้ากับสองไร่ เอ้ย กับสี่ไร่ หกไร่ หกใส่สิบสาม สิบเก้า <coughs> โอ้ย สิแล้วบ่พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ไสวะ แล้วไร่นี้ก็ขึ้นเนาะ แล้วไร่นี้ก็ขึ้น
ไม่ถึงกล้าแน่
มันบ่แล้วดอกไร่นั่นน่ะ เดี๋ยวมันสิมืด
อ่า
ดำแต่เราบ่จ่อย
อ่า
โอเค ตามนั้น
บรรยากาศ
ได้อยู่กล้านั่น มันมีอยู่ เขายังมัดอยู่ โอเคพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย ดำไปดำมาก็เบิด กล้าก็ดาย
ยั่วไว้เติบนะสองสามมือสิเพิ่งเลยเนาะ
คนลบบ่ทันพี่น้องเอ้ย คนดำไวกว่าพี่น้องเอ้ย
เพิ่งบอกมันอะไร
ฮะ ขอนแล้วได้สองมื้อ
เนาะ
ยังนาสิบเก้าไร่ยังวะ
น้ำตั้งเกือบเดือนผู้ใดเป็นดับเดือนป่า
สิบ่เดือนปลายได้ได้ ทั่วทวีปสิว่าในลักษณะ โอ้ หน้านางน่ะสาม
ที่บ่พอที่
สามบ่อนของเฮานี่ยังบ่ส่ำหน้านางท่งหนึ่งสิว่าแนซะ ดำแต่ละปีดำจนตายคืน
ดำเองเดือนป่าย
ปีนี้จักนางสิได้ อั่น คนงานหรือบ่ดอกเด้อ เพราะว่าสิไปดำผัดสิไปดำพร้อมกัน
เนาะ
เออ
ฝนตกมารอบนี้สงสัยไฟก็สิดับไฟดับมัน
อ่ะแน่นอน
สิได้เปรียบแต่ผู้ดับก่อน
แม่น
เขาจ้างก็จ้างกันมาพูดละหาบาท
พี่น้องนางก็สิโหยหวนอยู่กลางทุ่งนาหั้นแหละ เพราะว่าบ่มีคนไปดำให้นางเดะ <laughs> ปีแล้ว ปีแล้วนี่ยังว่ามีคนดึงเนาะ ทีมงานน้องซิโน มันบ่มีน้ำเดะ คันถูกช่วงจังหวะที่เขาบ่มีน้ำก็ไคอยู่ เพราะนา อั่น นานางน่ะมัน มัน มัน มันอยู่น้ำเดะ โอเคพี่น้องเอ๋ย จั่งว่ากันใหม่เนาะ สบายดี.